สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านเลย ที่กำลังเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องงานนะคะ เรื่องเอ่อครอบครัว แล้วเกิดความไม่ได้ดั่งใจนะคะ พี่ขวัญจะบอกวิธีคิดว่าให้พี่น้องเนี่ยคิดแบบนี้นะว่าการที่เรามีอุปสรรคและก็ปัญหาเนี่ยเป็นโจทย์ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรายังทุกข์ใจกับอุปสรรคและก็ปัญหานั้น เออ เราได้เห็นความทุกข์ใจของเราอะว่ามันมีเงื่อนไขไหนล่ะ มีข้อแม้ไหนล่ะ ที่ทำให้เราทุกข์เช่น ไปโทษผู้อื่นบ้าง ไปโทษเหตุการณ์บ้าง โทษวัตถุบ้าง ความคิดนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคะ ในโลกนี้ไม่มีใครทำให้เราทุกข์เลย มีแต่ใจของเราเท่านั้นแหละค่ะ ที่คิดแล้วก็ปรุงให้เราทุกข์ ใจของเราล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นน่ะ พี่น้องก็หันกลับมาใหม่ว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมานะคะ เราทำมามากกว่านี้นะคะ เราทำมามากกว่านี้ เราก็ต้องรับสุดๆ มันจะได้หมดไปสุดๆนะคะ พี่น้องจะได้ เออ เวลาเจอปัญหาจะได้ดีใจว่า เออ เออ ยินดีนะ เราไม่ทุกข์แล้วรอบนี้ เจอปัญหาเหมือนเจออุปสรรคและกับและก็ปัญหาเนี่ยเหมือนกับเจอขุมทรัพย์อันมหาศาลเลย ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าใจเรายังทุกข์เหลี่ยมไหนมุมไหนอยู่ ทำให้เราได้เรียนรู้การแก้ปัญหาเหตุการณ์นะคะ ว่า เออ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเหตุการณ์ปัญหาร่างกายนั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าอุปสรรคและปัญหาเนี่ยคือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่ทำให้นักปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียนรู้วิธีออกจากทุกข์ใจ เรียนรู้วิธีออกจากเหตุการณ์และก็ปัญหานั้นได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่าอย่าชิงชังปัญหา อย่าหนีปัญหาจงเผชิญกับปัญหาอย่างเบิกบานนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีปัญหาไหนอยู่นานหรอกค่ะนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมาบอกบททบทวนธรรมข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม อุปสรรคและปัญหาคือชีวิตชีวานะคะ ท่องไว้นะ อุปสรรคและปัญหาคือชีวิตชีวา บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย